วันนี้พามาดูงานส่งมอบนะครับ ตัวเซตใหญ่ของโรงงานที่เราเคยทำเลยนะครับ แบบหล่อเสา ไอ สิบแปด และ ไอ ยี่สิบสอง นะครับ ยาว ห้าสิบเอ็ด เมตรนะครับ ต้องจ้างรถบรรทุกเทรลเลอร์พื้นเรียบมารับกันไปเลยนะครับ น้ำหนักโดยรวมเนี่ยทั้งสองเซตเนี่ยนะครับ รวมกันประมาณสัก สิบหก ตันได้นะครับ ตัวโต๊ะเนี่ยนะครับ ชุดหนึ่งเนี่ยใช้ประมาณ แปด โต๊ะครึ่งนะครับ โต๊ะหนึ่งยาว หก เมตรนะครับ สองชุดรวมกันก็ประมาณ สิบเจ็ด โต๊ะนะครับ นี่ครับ ขนกันไปเต็มรถอย่างนี้เลยนะครับ โชคดีนะครับที่โรงงานปลายทางเนี่ยนะครับ มีตัวเครนให้เราใช้นะครับ เราก็ใช้ในการ เอ่อ ต่อโต๊ะนะครับ เวลาเราไปต่อเนี่ยก็ไล่ต่อทีละตัวก่อนนะครับ ให้มันแนวเท่ากันนะครับ เนี่ยครับ เราก็ลากไปให้ได้ตำแหน่งจับระดับ ทั้งจับระดับความสูงนะครับ แล้วก็ความตรงนะครับ แล้วก็ค่อย เอ่อ เชื่อมต่อกันไปทีละโต๊ะทีละโต๊ะนะครับ ให้ได้อย่างนี้นะครับ นี่นะครับ ไปดูทำงานกันชั้นหกวันนะครับ เสร็จแล้วก็ประกอบพร้อมนะครับ ให้ลูกค้าดูนะครับ วันนี้ก็เป็นวันเทรนนิ่งนะครับ ก็มารื้ออีกทีหนึ่งเพื่อทาน้ำมันที่ตัวแบบนะครับ แล้วก็ร้อยลวด PCwire เข้าไปนะครับ ก็ต้องใช้ลวดร้อยทีละเส้นนะครับ เพราะว่ามันยาว ห้าสิบเอ็ด เมตรนะครับ ลูกค้ามีเครื่องดึงลวดเองอยู่แล้วนะครับ นะครับ ตัวดึงกำลังสูงมากครับ ร้อยเสร็จนะครับ ก็ผูกปอกนะครับ แล้วก็ปิดฝาให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นก็มาขั้นตอนการเทปูนนะครับ ใช้ปูนโดยรวมประมาณสัก เจ็ด คิวได้ครับ ก็เป็นการเสร็จสิ้นกระบวนการครับ